โอ้จ้า มาเบิ่งจ้า เพื่อนสาวมาพ้อแล้ว นี่จ้า
นี่ นี่พ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งแน่นี่จ้า
นี่
เบิ่งน่ะ ขาเพิ่นน่ะ นี่ละ โอ้ นี่ละ เจ้าป่าเพิ่นก็ยังจับอยู่ เจ้าคน เจ้าของเห็ด
เจ้าว่าต้อง
เพิ่นน่ะ เจ้าของเห็ดอยู่มือเจ้านั่น เห็นบ่น่ะ
ใส่ละ
อยู่ใต้ดอก
อ้าว บักหลายหนึ่ง ตาบ่เห็น
พวกเจ้ากินแล้วก็ตาพวกข่อยเก็บละ
หมู่เจ้าอย่ากินหลาย แบ่งกัน
แบ่งกันนะจ๊ะเนาะ
แบ่งกัน แบ่งกัน
ดอกแรกเด้อจ้าเด้อ
ดอกแรกแหกหมาน
แหกหมาน แหกหมาน
นี่ละอีกดอกหนึ่ง
อุ้ย เบิ่งเบิ่งเพื่อนสาวมาพ้ออีกแล้วจ้า ดอกบักใหญ่หนึ่งนี่ นี่แม่
เอ้า
มันแม่น
มันเฒ่าแล้วเพื่อน
มันเฒ่าแล้วมันบ่ เบิ่งดูจ้ะ
แต่ว่าเอาขามันได้อยู่
เอาขามันไปแกงเนาะ
ดอกเจ้ากินขาข่อยเอา
แบ่งกันจ้ะ แบ่งกันเนาะจ้ะเนาะ
แบ่งกัน
จ้า ดอกนี้หน่อยเพื่อนสาวเพิ่นก็เห็นอีกแล้ว หน่อยปานนี้ก็ไปทำมัน <laughs> ไปพรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์
พรากผู้เยาว์เห็ดจ้ะ สร้างว่าไปจอยกันเลย ไปจ้าหาต่อเนาะ พ้ออีกแล้วจ้ะ เห็ดเผิ้ง
เห็ดอันนี้แกงแซ่บแซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กบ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 
คือเห็ดตับเต่าบ้านเฮานี่
มันหวานเฮาอะ
หวานแซ่บ
นั่นน่ะ
ดอกน้อยๆ ว่าต้องตัด ว่าต้องผ่าครึ่ง แกงเลยจ้ะ
หาต่อ พ้ออีกแล้วจ้ะ ดอกหนึ่ง ตั้งตูดปูดอยู่ผู้เดียวเพิ่น เอ้า ขาซ้ำ <laughs> มาหาเพื่อนสาวกัน ว่าหยังคะ
แม่นี่
ว่าเป็นกลุ่มบุตินั่น
นี่เป็นกลุ่ม งามอยู่นี่
นะจ๊ะ
ดอกงามๆ พ่อแม่พี่น้องมึงเนี่ย
ขาอวบๆ อ้วนๆ เนาะ อุ้ย ขาเพิ่นนะ ป้าดติ
ป้าด แต่ว่าเจ้าของที่เขาจะเอาไปกินอีกแล้ว ครึ่งหนึ่ง
เกิดนำกันพุ่นน่ะ ดอกอ้วนๆ ไอ้เห็ดอันนี้ยามเพิ่นเกิด เพิ่นเกิดกันเป็นกลุ่มเนาะ
อ้าว ดอก อ้าว
เอ้า แล้วมันดอกหน่อยแค่ไปทั่วแล้วเจ้านี่เฒ่าเอ้ย
หัวหลุด หัวขิด หัวขวม
คักหลาย ไป
ไป
มึงจะเบิ่งไอ้เห็ดอันนี้เพิ่นน่ะขึ้น เป็นกลุ่มกันซาบลาบอยู่พุ่นน่ะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอก จะคักใช่ได้เดี๋ยวนี้ มาจ้า มาเบิ่งเพื่อนสาวเพิ่นเห็นเห็ดจอยกันเลยสิ เปิดกล้องบ่ทันแล้วสิหัวซักหัวขวมจ้า ปาด พ่อแม่พี่น้องจ้า จะเฝ้าจักบาทถ่ายรูปก่อนเด้อเพิ่นน่ะ เคลียร์ เคลียร์ยาออกเบิ่งขามันก็ดูเถอะ
แต่ว่าอัน <laughs> ได้เครื่องหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง
เครื่องหนึ่งจะป้าไปกินมันบ่
เครื่องหนึ่งเจ้าป้าไปกิน
เบิ่งแน่จ้ะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง
มันสิ อีกข้างหนึ่งให้เบิ่งเด้อ
มันสั่น ข้างหนึ่งสวย ข้างหนึ่งอัน
พี่น้อง
จังสี่ก็เฮ็ดเป็น
ข้าง
ทากตัว เขากำลังกินแซ่บกินนัวจังได๋มาขัดขวางความสุขของทาก ทากว่า อ้อ ก็แย่อยู่
ก็แบ่งเขากินนำแน่ เขาหกก็มา นี่
เขาก็อยากคือกัน
เขาก็อยากคือกัน
งามเนาะ
งาม
แต่ว่าคันมันได้เต็มมันพอแห้งกันยังวะ ใครอยู่พ้อนั่นทางที่สวยงามจ้ะ คันพ้อทางที่แหว่งน่ะหมดกำลังใจเลยจ้ะ <laughs> ไปไปจ้า
ไป
เบิ่งจ้า มาพ้อเห็ดไข่แม่มดจ้ะ
มีฮากอีกบ่
บ่ เห็ดไข่แม่มดจ้า เอา
คือไข่อีหลีตัวละ
คือไข่อีหลีจ้ะ <laughs> แน่จ้ะ เป็นตะยำกรุบกรุบดีเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย
บางคนเขาเจ้าก็กินอยู่จ้ะ
กิน กิน
แต่ว่าอันกัญญาว่าท่านน่ะกล้ากินปานใด
สองสาว สองสาวสาวบ้านในกล้ากินปานใดจ้ะ ไปจ้ะ พาไปหาเห็ดต่อเนาะจ้ะเนาะ
ไปต่อ พ่อแม่พี่น้อง บ่แม่นสำหรับไว้แต่กินข้าวเลยจ้ะ บ่แม่นไว้แต่กินข้าวเที่ยงอีหยังประมาณนี้นะจ้ะ เวลาเก็บเห็ด เขาเจ้าไว้แต่ยิงสัตว์จ้ะ นี่ เขาเจ้าสิอยู่ข้างบนนี่แหละ คือเป็นแต่ไปนั่งกินกาแฟแต่เพื่อน
บุ้ย
เอากาแฟมานำบ่เฮา นั่งกินกาแฟกับตำแจ่วเนาะ ตำแจ่วสีกปลาแดก
เอ้ย ลองมึงสละคักจะลัน สิถ่ายเบิ่งป่าจ้ะ พุ่นน่ะ ป่าข้างหลังเพื่อนสาวพุ่น
งามงามพ่อแม่พี่น้องแม่น แต่นี่เฮาอยู่บนเขาเด้อจ้ะ บ่แม่นว่าอยู่ตีนเขาเด้อ อยู่บนเขา
อยู่บนเขาแล้วมันว่าจ้ะ
เออ แต่กันยาอยู่ร้อยเอ็ด อยู่หลังเขาจ้ะ
<laughs> อยู่หลังเขา มึงนะจ้ะ ป่า
ป่าอุดมสมบูรณ์ดี
ป่ากว้างป่าไกลจ้า พวกจอยนี่ถ่ายเบิ่งเบิดละป่านั่น เจออันปีหน้าพ่อแม่พี่น้องผู้ใดอยากมา DENMARK มาเที่ยวสิได้มาป่านี่
จ้ะ
เข้าไปเบิ่งในนี่เอาว่า โอ้ ป่านี่มันอยู่หม่องนี่ต้นนี่พาสิ ไปกันนะพะนะ
มาเด้อจ้า สิตำบักหุ่งให้กิน
เลี้ยงกันปิ้งไก่ตำบักหุ่งแม่นบ่
เลี้ยงปิ้งไก่ตำบักหุ่งจ้ะ สิพามานั่งกินอยู่นี่จ้ะ
พาไปนั่งกินเทิงหอคอยนะจ้ะ
เถียงนาน้อยจ้ะ
ก็มาย่างขึ้นมาสวนทั้งพี่เท้า พี่ทางพี่ ไปจ้ะ สิพาไปย่างทางพุ่นต่อ ข้าตั้งแต่พาชมป่าแล้วเมื่อกี้นี่ก็สิย่างพาหาเบิ่งเห็ดเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ แต่ก็มาพ้อคือกัน เห็ดผึ้ง พุ่นน่ะ ขาใหญ่ๆ พุ่นน่ะจ้ะ นะ โอ้ย ขาอวบๆ อ่อนๆ นะจ๊ะเนาะ พุ้นนะ ขาอวบๆ อ่อนๆ กำลังแกงเป็นตาแซ่บรุ่นนี้จ้ะ ไปหาเพื่อนสาวก่อน เพิ่นเอิ้นแล้ว เพื่อนสาวเพิ่นน่ะสายตาเพิ่นยาวจ้ะ เพิ่นใส่เลเซอร์ ส่องเบิ่งในป่าจ้ะ โอ้ย พุ้นน่ะ อุ้ย อู้ กำลังงามจ้ะ ขาเพิ่นกรอบหลาย หักเปาะไปหนึ่ง เพื่อนสาวเพิ่นก็เห็นอีกแล้วจ้า สายตาเพิ่นนี่กวดว่าซั่น <laughs> มาจ้ะ
ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่
ดอกใหญ่อยู่ เบิ่งดูถ้าว่ามันอ่อนบ่อ่อน
จับเบิ่งกันเด้อ คันเฒ่าก็เฒ่าคือจอย คันอ่อนก็อ่อนคือกันยา
โอเคจ้ะ
อัน แต่แม่นพากันมากินเบิ่งแน่นี่ อุ้ย เอา เอา ข่อยแบ่งพวกเจ้าเด้อ เอา
<laughs> แบ่งกัน
<laughs> แบ่งกัน เอา เอาละ เดี๋ยวเบิ่งอยู่ว่ามันเธองาม ตัดเข้าไปข้างในนั่น เจ้าที่เขาเจ้ากิน ไป
ไปจ้ะ ไปต่อ ต่อ
ชิมกันเด้อ
แซ่บปะคะ
น่า ส้ม
เนาะ วางเสร็จแล้วเพื่อน นี่จ้ะ บางจอยสิเก็บไป มันบ่แม่นพันธุ์ใหญ่แม่จ้ะ มันเป็นหมากบลูเบอร์รี่พันธุ์น้อย
นี่ เห็นหลายเก็บไปฝากไอ้น้องหญิงอยู่
ส้มกำลังเศร้ากับน้ำปลาสดจ้ะ ว่าน้ำลายแตกซิมหน่อยเดียวนึง ไป ไปนี่ นี่เถ่า มันคนท้อง มึงจ้ะ ข้าโยหัน โอ้ หักซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มึงนะจ้ะ เห็ดเผิ้งหวาน อัน เจ้าของป่าเพิ่นก็อยู่นี่ละจ้ะ อากิน เอ้า หันให้ <laughs> จ้ะ ตัวทากเพิ่นก็เฝ้าอยู่ ดอกบักใหญ่หนึ่งเถาแล้วนะจ๊ะเนาะ ไป ไปต่อจ้ะ มาพ้อเห็ดเผิ้งอันนี้จ้ะ โอ้ย เห็ดเผิ้งขม โอ้ย นี่ก็ถืกเจ้าป่าซอยแล้วจ้ะ ดอกก็งามอยู่ ให้เพิ่นกินซะเนาะ ดอกบักใหญ่หนึ่ง โพนมดยักษ์ใหญ่ เห็ดตาแตก เห็ดหลังแตกจ้ะ <laughs> จ้ะ ก็เว้าไปเว้าล่วงเว้าเลย ต้องขอโทษขออภัยจ้ะ ก็มีจ้ะพุ้นน่ะ มันเกิดเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มดีขนาดพุ้นน่ะจ้ะ พุ้นน่ะ แม่มันเองแต่แฮงคัก พุ้นน่ะจ้ะ กำลังเกิดซาบลาบอยู่พุ้นน่ะ เห็ดหลังแตก อู้ย มันอาณาจักรของมด คักจะได้ จอมมดก็ยังว่ามีแต่มดพุ้นน่ะ อันนี้โพนมดนะจ้าเด้อ บ่แม่นโพนปวกคือบ้านเฮาเด้ มดจ้า เบิ่งน่ะ พุ้นน่ะ มดแตกสาดๆ อยู่พุ้นน่ะ ใส่เบิ่ง โตมดนะจ้าเด้อพุ้นน่ะ
มดโคงเคงติ
จักมดอีหยังแล้วค่ะ พุ้นน่ะ
จอมใหญ่แท้
จอมบักใหญ่หนึ่งจ้ะ จอมพญามดจ้ะ
โอ้ มันเห็ดหน้าแตก
เห็ดหลังแตกบ่
เห็ดหน้าแตก เห็ดหลังแตกกำลังเกิด
โพนบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
มาลุ้นกันพ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นเห็ดหน้าแตกหรือว่าสิเป็นเห็ดอัน
เผิ้งหวาน
เห็ดเผิ้งหวาน
หรือสิเป็นเห็ดเผิ้งเลือด
เบิ่งกันนะ ส่องให้พี่น้องเห็นมัน เพราะว่าพี่น้องเห็นนำกันย่าบ่ค่ะ
เพิ่นยืนอึ้งอยู่จ้ะ เพราะว่าดอกบักใหญ่หนึ่งจ้ะ
<laughs>
เพื่อนสาวเพิ่นอยากมาเบิ่ง มาเบิ่ง เพิ่นว่า เอา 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 หล่น ล่วง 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 ล่วง
โพด
อุ้ย พุ้นน่ะ ดอกหนึ่งอยู่พุ้นน่ะจ้ะ พุ้นแล้ว ตาเลเซอร์เด้อพวกจอยนะเด้อ บ่ได้ซ้ำใดซ้ำหนึ่งเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวลง ค่อยๆ ลงกันนะจ้ะ จังได๋บ่สิว่ากลิ้งมาลุบปุ๊บปั๊บลงนี่ บ่สิแม่นหยังล่ะ บ่สิว่า อุ้ย ตาย ตาย ปาด เห็ดเผิ้งอัน เห็ดเผิ้งอีหยังกันล่ะ เขาเอิ้นเห็ดเผิ้งอันแม่มด เห็ดเผิ้งอีหยังกันล่ะ
เห็ดเผิ้งเลือด
เห็ดเผิ้งเลือด
ใหญ่ส่ำมือ
ใหญ่ส่ำฝ่ามือพอดีเลยจ้ะ
บ่เอาจ้ะ อัน ให้เจ้าที่เขาเจ้ากินซะ
ดอกบักใหญ่หนึ่ง
บักใหญ่หนึ่ง
นี่ดอกหนึ่งจ้า เอ้า โอ้ หัวซักหัวกวมพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย แต่เบิ่งดู โอ้ย เฒ่าแล้วจ้ะ เอาไว้ให้อันเจ้าป่าเพิ่นกินซะเนาะ เบิ่งป่าพ่อแม่พี่น้องค่ะ เบิ่งภูเขาว่าสิพากันปีนขึ้นไปจ้ะ
ตั้งหลักก่อน
ตั้งหลักก่อน ยืนคิดยืนพิจารณาพิจารณาซ้อมอยู่นี่แหละจ้ะ ว่ามันคือสูงแท้พะนะ โอ้ พะนะจ้ะ
เฮาสิขึ้นหรือเฮาสิลง
<laughs> อุ้ยเนาะ มันบ่แม่นเห็ดติบานเพอเวอร์อยู่พุ้นน่ะ
ใช่ล่ะ มันแม่นตาลายติเพื่อน
บ่ มันแม่นดอกเห็ดนั่นล่ะ แม่นบ่ มันแม่นใบไม้แห้ง ไปจ้า ไป ไป ต้องไปเห็ด ต้องไปเบิ่งใกล้ๆ เบิ่งจ้าพ่อแม่พี่น้อง สองฝ่ามือกะบ่ปานเบิ่งแน่จ้ะ
ปาด
ค่ะโยหันจ้ะ จนว่าเพิ่นเฒ่าถิ่มหนีป่าเบิ่งแน่จ้ะ
บ่มีไผมาเก็บ
บ่มีไผมาเก็บ ดอกบักใหญ่ ดอกใหญ่คักใหญ่แน่
<laughs> ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งได้แกงอิ่มพุ้นละค่ะ
เฮ้ย
ปาด พี่อันหนึ่ง ปอด
มันกะเฒ่าถิ่มจะดอกบักใหญ่หนึ่ง พุ่นกะเฒ่าถิ่มจะกันนั่นกะใหญ่ พุ่นเจ้าของป่าก็กินอยู่เทิงบันหมวกเพิ่นพุ่นนอน กินอย่างมีความสุข
สร้างว่าตกแน่เนาะ ต้นมันแฮ่งสูงๆ ตกลงมานะแม่
<laughs> เบิ่งเด้อ ใช่ เบิ่ง พากันแซวทากมึงจ้ะ เพิ่นนอนสวาปามกินเอาอย่างคักชีวิตเพิ่นน่ะ เอ้ย
มันมีความสุขคัก
<laughs> ไป ไป พวกเฮาต้องพ้อดอกงามกว่านี้ไปจ้ะ มึงแน่จ้ะ
ปาด
เห็ดเผิ้งเฒ่าจ้ะพ่อแม่พี่น้อง เอาตีนเคลียร์ใหม่ได้ป่ะจ๊ะ
ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เนี่ย พี่ บ่แม่นมีแต่นั่นเด้พ่อแม่พี่น้องมึงแน่นี่ เกิดเป็นกลุ่มมาบ่ทันเขา
นะจ๊ะ
มาบ่ทันเขาเกิด
แม่มันนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทางพุ่นก็แม่นจ้ะ
พุ่น พุ่น ทางพุ่น พุ่น
พุ่น อันนี้ก็ทางพี้ก็สี่ดอก เฒ่าหมด
โอ้ย เฒ่าเบิดล่ะ
ทางนี้ก็แม่นจ้ะ มึงแน่นี่
อันนั้นเฒ่าเบิดนั่นดอกอะ
นี่บ่ โอ้ย เอ้า คือทรงงามอยู่จ้ะ
ทรงงาม
<laughs> พิจารณาต้อง จะเป็นคนนั่นนั่น
พิจารณาซอมก่อนนะ
เป็นคนเก็บขึ้นให้เพื่อนสาว เป็นคนพิจารณาซ่อมจ้ะ โอ้ นี่ก็เฒ่าแล้วจ้ะ กูนะ มาบ่ทันเพิ่น เพิ่นละเฒ่า ตรอมใจเฒ่า <laughs> เฮ้ยเนาะ
มาสาโพดจ้ะ
มาสาโพด
แม่นบ่ทางหุ่นแม่นบ่ เอ้ย ชี้มั่วอีกแล้วล่ะ ทางนี้ก็ได้ มีแต่ชี้ให้หมู่ไปจักแม่นบ่แม่น
หมู่ก็เสียวตายว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ทางบ่ทางมันนะ แต่ย่างธรรมดาก็บ่ได้เบิ่งเห็ดอยู่แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปจ้ะ ไปไปไป มึงเห็ดดอกนี่เห็ดตุดปูดอยู่นี่เฒ่า เพีย โอ้ย ขาอ้วนๆ ซะละ แต่ว่าห้อยอัน ตัวทากมันยิงปืน M16 ใส่คือกันล่ะจ้ะ กินหมากไม้ถ่าพะนะจ้ะ
มาพ่อแม่พี่น้องมากินหมากไม้นำกัน แซ่บคักอีหลีนะ บักที่เขาเฮ็ดแยมไหมจ้ะ
พุ่นน่ะ
ส้มๆ หวานๆ
เออ นั่นล่ะ พุ่นน่ะ บักส้มๆ หวานๆ แซ่บแต่ละ
แซ่บจ้ะ หวานสด
เอ้า เห็ดจ้ะ
จักบาทกันเด้อพ่อแม่พี่น้องนะ ตัดขาเห็ดจักบาท
<laughs> ตัดขาเห็ดจบคลิปแล้วพ่อแม่พี่น้อง
สิได้พากันเมือแล้วจ้ะ เห็ดบ่มี
เห็ดบ่มี ย่างพอหอมปากหอมคอ
ย่างพอปากหอมปากหอมคอ มาบ่ทันนั่น เจ้าอันป่า เจ้าป่าเขาเจ้ากินเบิด แต่แม่นกินเร็ว นอนกินอัน โอ้ย บ้านพระราชา นอนกินเห็ดอยู่เตดเปียดอยู่พ่อแม่พี่น้อง
เทิงหลังดอกเห็ดติ
เทิงหลังดอกเห็ด พ่อแม่พี่น้อง เจ้าเห็นหยังคือข่อยบ่ บักต้องแรงอะพ่อแม่พี่น้อง บักต้องแรงจ้ะ อันสิจบคลิปก็บ่ได้จบจักเทื่อ อันค่าแต่อัน
อยากก็หมักต้องแรงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออีกจักคำก่อนเด้อ
จ้า ตะกร้าเห็ดจ้ะ
แม่น
ได้พอแกงนี่แหละจ้ะ
ได้แกงหน่อยนึง หม้อใหญ่อยู่แล้วได้เห็ดหน่อย ใส่น้ำหลาย
ๆ สดน้ำบ่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อจ้ะ ฝากกดกระดิ่งพร้อมจ้ะ ติ๊ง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 จ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ สิได้มีกำลังใจจ้ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
ไปละจ้า
ไปละจ้า